สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิวแกะกล่องท่อชิง หนึ่งพัน พันเมตรครับ ท่อสูตรแข่งดันโลนะครับเป็นปลายสีดำนะครับคอท่อแบบอย่างหรูเลยเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกัน แกะเลยครับกล่องก็แพ็คมาเป็นอย่างดีเลยผมให้อันนี้คือท่อผมสั่งทำจากโรงงานเลยนะครับอาจจะมีสองแบรนด์นะครับจะมีสองแบรนด์ครับเนี่ยครับถ้าทรงจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับสั้นๆหน่อยครับสั้นๆหน่อยเดี๋ยวมาแกะให้ดูกัน สีเป็น power อ่า power power coat นะครับอ่าเป็นสีแบบไม่ลอกเป็นสีพ่นอย่างดีเลยครับเป็น power coat ครับอ่าแบรนด์ก็เป็นเป็น fast speed นะครับแล้วก็ก็มีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ผมเองครับอ่าแบรนด์ใหม่แคมซิ่งอ่าแล้วแต่ใครจะเลือกครับอ่า นี่ครับให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็คอท่อนะครับคอท่อในในกล่องก็ให้สองคอนะครับอ่าเป็นคอสามท่อนแต่ว่าให้สองคอ อ่า ก็คือคอยี่สิบแปดมิลแล้วก็คอยี่สิบห้ามิลนะครับ อ่า อ่านเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยครับอ่าตรงนี้ยิงม้วนกลวยนะครับม้วนกลวยให้มันรับอากาศไหลไหลได้ดีนะครับอ่า อีกคอหนึ่งก็เป็นคอยี่สิบแปดครับอ่าเป็นคอยี่สิบแปดครับอ่าก็คือว่า ท่อจะมีอ่าคอสองสเปคนะครับแล้วก็อ่าอันนี้แกะมาแล้วครับอันนี้เป็นทรงอ่าทรงแข่งแบบดันโลนะครับอันนี้จะยาวหน่อยอ่าอันนี้จะเป็นไส้ตะแกรงครับจะเป็นไส้ตะแคงอ่าไส้ตะแคง อ่า อีกตัวหนึ่งที่เป็นทรงชิงนะครับทรงจริงจะเป็นไส้แป๊บนะครับอ่ามันจะสั้นหน่อยครับมันจะรับแรงได้ดีครับ อ่าผมมองเห็นไหมครับผม อ่าเป็นไส้แป๊บนะครับอ่า วิธีการเลือกใช้ก็คือท่อตัวนี้ก็คือใช้ได้ตั้งแต่ลูกเดิมถึงห้าสิบเก้าเลยนะครับอ่าอยู่ที่การไล่คอนะครับอ่า ไอคอก็มีสองแบบนะครับถ้าว่าใช้คอยี่สิบห้ามิลนะครับใส่ได้ตั้งแต่ลูกเดิมห้าสามที่เป็นรถหนักดันโลหรือว่า หนึ่งพัน เมตรนะครับอ่า อ่าใช้ใช้ปลายแบบนี้ก็ได้ปลายแบบนี้ก็ได้แต่ปลายตัวนี้จะแรงกว่าครับเป็นทรงชิงปลายปลายจะแรงกว่าแล้วก็สมมติว่าใครใส่ลูกห้าสามแบบห้าสามชิง หนึ่งพัน เมตรหรือว่าห้าสิบสามแก่งก็ใช้ปลายเป็นทรงจริงตัวย่นแบบนี้แล้วก็คอตรงนี้ยี่สิบแปดครับอ่าใช้แบบนี้เลยแล้วถ้าเหมือนว่าพวก อ่าพวกลูกห้าเก้าดันโลแบบเออห้าเก้าห้าเจ็ดอะไรเนี้ยแบบอย่างดังนุ่มๆก็ใส่ตัวปลายแบบนี้ก็ได้ครับอ่าปลายที่มันใส่กันร้อนได้เหมือนเหมือนทรงเดิมครับก็คือใส่เป็นคอยี่สิบแปดอ่า แล้วแต่การไล่ครับให้ไปสองคอนะครับอ่า ให้ไปสองคอเลยครับอ่ามันจะเป็นสามท่อนนะครับเป็นสามท่อน อ่าก็คืองานสวยๆแบบนี้เลยก็คือมีสองแบรนด์นะครับมีแบรนด์ Fast Speed กับแบรนด์ใหม่แคมซิ่งครับอ่าส่วนเรื่องราคาก็ถ้าเอาแบรนด์ Fast Speed ก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทแต่ถ้าเอาแบรนด์ใหม่แคมซิ่งก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับอ่าเลือกเลือกเอานะครับว่าจะใช้แบบไหนครับอ่าของเรานี่คือบอกบอกไว้เลยว่าสินค้านี่มีคุณภาพนะครับก็คือเราสั่งตรงจากโรงงานเลยครับอ่าอันนี้เราไม่ได้ผ่าเองนะครับก็คือรอยเชื่อมรอยเชื่อมสวยๆเลยครับอ่าเดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงทีนึงครับ